ในวิดีโอนี้นะครับผมนะผมจะทำการพาทุกคนนะครับไปขุดเพชรนะครับผมเราจะได้เพชรมานับพันเม็ดในเวลาแค่ 5 นาทีนะครับผมด้วยเครื่องขุดมหาปรายเดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยใน Minecraft Diamond Tycoon นะครับผมวิธีการจัดการเพชรโดยท่านมอนนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเลยกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับน้องๆไปสวัสดีครับผมตอนนี้กับผมมอน12ชามนะครับทุกคนครับวันนี้ผมอยู่กับพี่ป้องเนี่ยครับผมพี่ป้อง
เย้
พี่รู้ว่าพี่เราวันนี้ผมพาพี่มาขุดเพชรแบบเร็วที่สุดเท่าที่โลก Minecraft จะทำได้พี่
เฮ้ยจริงเหรอปกติพี่ไม่ค่อยขุดเพชรเลยครับปกติพี่ขุดแต่ทองอะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นโอเคครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูที่ขุดเพชรที่เร็วที่สุดในโลก Minecraft กันนะครับทุกคนน้องๆครับกดไลค์ก่อน้นะครับกดไลค์นะนี่พี่ป้องโอ้
โอ เย่
ดูพี่นี่เป็นสว่านขุดเจาะลงไปพี่นี่โหเทบาเทบาเทบา
โห โอ้อ๋อแล้วเพชรมันก็จะเด้งทางขวามือเราอะนะไอ้ที่มีตัวเลขบอกอะเหรอ
ซึ่ง ใช่ ใช่แล้วเพชรจะได้ทางขวามือเราซึ่งพี่สว่านเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มความเร็วของสว่านได้พี่ป้องแต่ว่าเราจะเป็นที่ต้องมาตรงจุดนี้ก่อนคือว่าเจ้าสว่านเนี่ยมันจะขุดเพชรไปเรื่อยและตอนเนี้ยเพชรเราจะตันที่2คน150เราสามารถที่จะอัปเกรด
ยังไงครับ อืม
ของต่างๆได้อันดับแรกคืออัปเกรด mining drill หรืออัปเกรดเจ้าสว่านทำให้ขุดเพชรได้เร็วขึ้นอันที่2คืออัปเกรด compressor หรือที่ประมวลผลทำให้มันประมวลผลเพชรได้เร็วขึ้นอันสุดท้ายคืออัปเกรด storage hut ก็คือทำให้มันเก็บเพชรได้เยอะมากขึ้นแล้วก็อัปเกรด
อ่าฮะ อืม อ่า
speed ที่ทำให้ speed เราสูงมากขึ้นนี่คือว่ามัน
อัปเกรด อ่าพี่ว่าอัปเกรด storage ก่อนอย่างแรก
มาพี่
ที่พี่คิด
คือเราอยู่ใน Diamond Tycoon พี่ซึ่ง Diamond Tycoon อ่ะมันมีความหมายว่าอะไรรู้ป่ะพี่มันคือการ
อ่าครับ มีความหมายว่า
จัดการระบบจัดการ diamond ก็คือว่าเราต้องมาบริหารเกี่ยวกับเพชรกันนะครับผมอันดับแรกนะครับเรารู้ว่า
แล้วถ้า ไม่ใช่ Diamond Tycoon เป็น Diamond เยอรมันคูณทำไงดีอะ
เยอรมันคูณนะ จริงๆจริงๆเยอรมันคูณก็ได้นะเยอรมันกับไทยก็อยู่คล้ายๆกันอ่ะใกล้ๆกันอ๋อ
มัน ดู อ๋อมัน ดูปริศนาเหลือเกินเนี่ย <laughs> โอ้
น่ากลัว น้องๆครับถ้าเกิดรู้
ไม่รู้อ่ะพี่ไม่รู้
เรื่องนี้อย่าพิมพ์นะครับเยอรมันกับไทยนะขอร้องละนะ tycoon มันแปลว่าผู้ประกอบการนะครับทุกคนเอามันหน้าจอไม่เห็น tycoon ว่าผู้ประกอบการนะครับ Diamond Tycoon คือผู้ประกอบการเพชรรายใหญ่พี่เราจะเป็นเจ้าของ
เพชร พ่อค้าเพชรประมาณนั้นนะ
พ่อค้าเพชรนี่พี่พ่อผมเป็นสุลต่านแล้วพี่เอ้ย ให้อัพ mining drill หน่อย
เดี๋ยว
นี่ อัพ speed ดิ speed boost
อ่า
อ๋อ speed boost คือมันจะอัพ speed เราพี่ในการที่เราจะต้องวิ่งไปตามของอะไรอย่างงี้
อืมอ๋อนี่คือเราแค่ยืนอัพของอยู่แค่ตรงนี้อย่างนั้นเหรอ
พี่ ใช่เราต้องอัพของตรงนี้คือเราสามารถที่จะเพิ่ม
อ๋อนี่ไง
storage ตรงนี้ได้
ดูเมื่อกี้เหมือนพี่เห็นว่ามันไม่มีรั้วข้อเอ้ยรั้วกั้นอันนี้มันเพิ่มรั้วกั้นเข้ามาแล้วก็เหมือนเก็บเพชร
น่าจะเป็นอย่างนั้นพี่เฮ้ยถ้าผมยังมันไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดสมมติว่าผมเดินไปเก็บเพชรตรงนี้จะได้อะไรพี่ป้องดูดิเห็นเพชรตกปะเพชรตกอย่างเงี้ย
เอออ่า
ผมลองเก็บดูนะ เอ้ยเก็บเพชรอย่างเงี้ยมันจะได้ 1เม็ดจะได้เพิ่มมาอีก1เม็ดเอามาทำไมวะโอ้ยพี่ตรงนั้นน่ะเห็นปะเต็มเลยพี่ป้อง
เออเก็บได้เหรอ อ๋อนี่ไงพี่เจอ
อู้ตรงนั้นพี่ตรงนั้นตรงกลางโอ้โหพี่เป็นกองเลยพี่ดูดิ
เออได้ได้ โอ้
โอ้ my god เอ้ยดอกไม่ถึง
จะ เออ
ไม่ <laughs> เป็นไรพี่เก็บข้างล่างเก็บข้างล่างก่อนข้างล่างมีให้เก็บเยอะข้างล่างมีให้เก็บเยอะ
จะรอดไหมเนี่ย โอ้ตรงนี้ก็เยอะตรงนี้ก็เยอะตรงนี้ก็เยอะเพียบเลย
มันเก็บไปที่เดือน2เม็ดพี่ป้อง จากการที่ผมดูนะ โอ้โหวันนี้เราจะรวยแล้วพี่ป้อง
เย้เราจะ up speed ฮะspeed boost นะ
ได้พี่ up speed เลยพี่
โอเค up ละ
up แล้วเหรอไหนอะ
กดสิ นี่ไง
speed เพิ่มนี้เราน่าจะสามารถวิ่งไปเก็บไปตรงกลางแล้วนะครับทุกคน
โอ้โหนี่ <laughs> วิ่งเร็วกว่าพี่ตูนอีกบอกเลย
<laughs> วิ่งกับพี่เอาพี่ผมได้ไข่ไก่มาด้วยวะ <laughs> ไก่มันออกไข่ในเหมือง โอ้โหทุกคนครับเรียกว่างานเนี่ยเราจะมารวยกันพี่ป้อง
เย้
นี่พี่รู้จักวัยรุ่นพันล้านไหมพี่
วัยรุ่นพันล้าน
น้องๆครับวันนี้พี่จะมาพาน้องๆเป็นไป
โอ้ไม่ตายเหรอ ไม่ตายว่ะ
ไม่ตายพี่ไม่ตายถ้าเกิดสมมติตกมาไม่ตายโอ้โห
ไม่ตก เอ้ยเจอแจ้ด้วยอ่ะแจ้
เฮ้ยลุงพีก็เก็บค่าลิขสิทธิ์นะเฮ้ยผมไม่ไปตังไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์ลุงพีนะ
เออกูไม่เกี่ยว
<laughs> ขึ้นมาก่อน
เออ
ลุงพีผมมาในคลิปอะไรนะเก็บค่าลิขสิทธิ์รู้ไหมลิขสิทธิ์มันแพงนะแจ๋นะ
เออ เออ
เอ้ยโหทุกคนมันตรงนี้มันมีทางกระโดดได้ด้วยว่ะนี่200
ที่200แล้วอ่ะโอ้
ตอนนี้มันได้เต็ม250นะแต่ที่ผมคิดไว้
พี่ว่าไป up
อัพอะไร
speed up ไอเนี่ยดิวอ่ะ
ผมว่าเราต้องอัพสว่างกันบ้างนะทุกคนเพราะแบบมันจะได้แบบไวๆหน่อยวันนี้นะครับเราจะมาเก็บไล่เก็บเพชรกันนะครับคือเกมเนี้ยมันเกี่ยวกับว่าเราอย่างที่ผมอธิบายไปตอนแรกแหละมาพี่
ใช่ เอาง่ายเป็นแบบว่าเกมการบริหารการจัดการการใช้เพชรเพื่อที่จะแบบว่าพัฒนาเหมืองเพชรของเราครับผม
ประเทศ นะครับวันนี้เราจะต้องบริหารประเทศกันนะฮะทุกคนนะประเทศชาตินะช่วยๆกัน
เมืองเพชรพอเมืองเพชรพอกูไม่เกี่ยวนะกูไม่หาร
<laughs> เหรอประเทศชาติช่วยๆกัน
อ๋อ
คือ
เหมือนว่ามันจะหักไปพร้อมกันเลยนะเนี่ย
ใช่
แบบว่า
ใช้อะไรครับใช้ 100
แบบนี้มันก็ คอร์รัปชันไม่ได้หรือวะจบละ
ประเทศชาติช่วยๆกันทุกคนประเทศชาตินะเนี่ยเพื่อประเทศของเรานะ
ปุ๊บ บ้านปูน
ว่าทุกคนมีบ้านเกิดขึ้นข้างบนด้วยอ่ะ เชเด้พี่นี่แหละเราจะรวย เนี่ยพี่รู้จักม่อนเท่าแก่น้อยปะ
พี่รู้จักแต่ตับเท่าแก่น้อยอะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะเจอม่อนเท่าแก่น้อยอ่ะเกิดมาแบบเปิด
ขายอะไรขายสาหร่ายหรือเปล่า
<laughs> ใคร
ขายสาหร่ายไม่กินนะเว้ย
เฮ้ยมาผมไม่ขายสไลด์ไม่ขายสไลด์
ขายอะไรวะ
บัดจางบัดจาง
สาระเลว <laughs> ไอ้บอล
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นสาระผมดีเฮ้ยต่อไปเราเก็บกัน400ดีกว่าพี่จะถึงบอกว่า 400 400
อืม ได้ 400 อัพ storage ก่อนดีกว่า
ไอ up storage เหรอup storage ก่อนดีกว่าผมกันไว้ก่อน up storage 200ใช่ป่ะเอา200เลยพี่ up เลย
ตอนนี้ห้องขุดห้องเก็บเพชรของเรามี2ชั้นแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ
เฮ้ย2ชั้นเลยเหรอ
ใช
มี่ห้องอะไรบ้างพี่ฮ่องกงวะ
อ่า
ห้อง
กูก็พยายามไม่เล่นแล้วนะ
<laughs> ถ้าอยู่ห้องถ้าฮ่องกงนี่นะ คงจะติดกันทั้งหมดเลยเนี่ยยาว
FBI open
นี่ฮะนั่งไล่เก็บเพชร
อืม
เก็บเพชรจากภาษีประชาชน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เนี่ยไม่ต้องลงแล้วแหละคลิปนี้ดูท่าแล้วเนี่ยไม่น่ารอดหรอก
ลงไม่ได้อันตรายเกินไป
จริง อันตรายเกินไปพระเจ้า ไปตายซีซาร่า
ว่าเรายังไม่เคยไปฝั่งนี้เลยพี่มีเหมืองข้างบนด้วยเดี๋ยวผมไปเหมืองข้างบนดีกว่า
ไหนวะ
เนี่ยดูดิมีเหมืองข้างบนด้วยเราไม่เคยไปเหมืองชั้นบนเลยทุกคน
อ๋อ
มีอะไรไม่เอ่ยเหมืองชั้นบนหูใหญ่อยู่นะจริง
นี่ม่อนนอกจากขุดข้างล่างม่อนยังขุดข้างบนอีกเหรอทำไมจิตใจทำด้วยอะไรวะ
<laughs> ใจเย็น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 พี่จะไป up drill เลย up drill เลย
ไม่ขุด
up drill
เหมืองขุดเหมือง
อ๋อเฮ้ยมีบ้านได้ด้วยเหรอพี่ โอ้บ้านโอ้
It's something about you, girl.
พี่ดู700พี่ up drill พี่ up drill เลยพี่
เฮ้ย
up drill เลย up drill เลย up สว่าน up สว่าน
เช็คเค อัศวานเรียบร้อยจ้า
เอาเลยพี่ up เลย up เลย ยังพี่ยังไม่หายกดรัวๆพี่กดรัวๆ
เฮ้ย
กดรอบกดซ้ำๆไป โอ
ตอนนี้ส้ว่าน ปลดล็อกแล้วนะฮะเป็น
สว่านขั้น4
800 diamond compressor 400พี่ว่าอัพ
compressor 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 เลย คอมเพรสเซอร์เลยพี่กดแล้ว3 2 1นั่นแหละพี่ แต่ตอนนี้โอ้โหที่ขุดเรานี่ทำงานเยอะมากเลยนะปาไป600แล้วทุกคน
ใช่
เนี่ยโคตรรวยมหาเศรษฐีด้วยดูไบ
นี่เจาะนานๆนี่ระวังเครื่องเสื่อมนะต้องซื้อไดเคียวมาใส่
เยี่ยม ทำไมเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
อืม <laughs>
ฮึบมา โดด
ฟิตเลยแหละ
โอ้โดด นี่แหละได้800แล้วทุกคนผมไม่รู้ว่ามันตันที่เท่าไหร่นะตอนเนี้ยผมไม่มั่นใจเหมือนกัน นี่ทุกคนเป็นไงการจัดการของเรานะครับมันจะเป็นการจัดการแร่ได้โหดมากโอ้พี่
เอาจริงๆนี่ตอนนี้เราอยู่นิ่งๆก็ได้นะเพราะว่ามันเป็น passive income แล้วอะมันมี passive income หรือเปล่า
passive พี่ผมทุกคนนะผมจะเล่าเรื่องมหาลัยผมให้ฟังพี่รู้ป่ะผมเพิ่งขึ้นมหาลัยเว้ย
<laughs> อะไร อ้าวอ่ะฮะแล้วไงต่อ
ผมเพิ่งขึ้นมหาลัยแล้วผมแบบตอนนี้คือผมขึ้นมหาลัยแต่ว่าผมยังไม่ได้เรียนเลยพี่
อ่า
ผมเล่าให้ฟังเสร็จแล้วมันมีไลน์กลุ่มมหาลัยก่อนใช่ป่ะเวลาก่อนที่เราจะเข้าเรียนผมเข้าไลน์กลุ่มมหาลัยไปเว้ยจู่ๆเพื่อนทักมาแบบมีรุ่นพี่คนหนึ่งอะ
อ่าฮะ
add friend ผมมาแล้วบอกน้องอยากมีรายได้เสริมหรือเปล่าอะ
<laughs> เอาแล้ว
<laughs> มันแบบ เฮ้ยยังไม่รู้จักมึงเลยทำไงครับพี่ น้องสนใจแบบว่าขายของไหมอะพอดีพี่ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยนะจริงๆมันช่วยน้องได้เยอะมากเลยนะผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยกูแบบในใจกูแบบ
มอน กูไม่ขออะไรกับมึงมากขนาดนี้เลยนะเว้ยแค่มึง
ทำไมพี่
ตั้งใจทำธุรกิจกูอะมันก็ทำให้สมองมึงปลดล็อกแบบ200%
กูอัปเกรดดิวไม่ได้กูอัปเกรดดิวไม่ได้ชิบหายแล้ว
คอมเพรสเซอร์ก็อัปเกรดไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่มันไม่กูอัพเหรอ
ได้ไข่ด้วยอ่ะ
ไอพี่มีไข่ด้วยเหรอ ผมนึกว่าพี่ตัดไข่ทิ้งไปแล้ว
เอาปะล่ะ ยังเก็บไว้อยู่
เก็บไข่ไม่อยู่
ใช่
พี่ยังไม่ตัดทิ้งเหรอ
ทำไมอ่ะทำไมต้องตัดด้วย
พี่ไม่คุยกับผมเลย มาครับ
มุกไม่หาพาน้องเครียด
passive income passive income โอ้เราได้มา800แล้วพี่ผมอยากลองอัปเกรดแบบ drill ให้มันเป็นขั้นสุดท้ายพี่ว่ามันจะขนาดเท่าไหร่อะ
มันก็แค่ปั่นเร็วขึ้นหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันพี่แต่ผมคิดว่ามันน่าจะได้อะไรเยอะขึ้นเยอะเลยนะแม่คือตอนนี้มันก็ปั่นเร็วอยู่นะแต่แบบอยากได้เพชรมากกว่านี้คือแบบผมโลภอ่ะเข้าใจปะเป็นพวกแบบเด็กโลภอ่ะนะ
อ่า
เด็กขี้ฉาเห็นคนอื่นขอวิวเยอะกว่าอะไรเยอะกว่ารับไม่ได้
ใช่
นะเนี่ยผมจะไป report ช่อง VBF เว็บคุงกันนะ
<laughs> แค่นั้นมันวิวมันก็น้อยไม่พอ <laughs> อย่าไป report มันเลยสงสารมัน
ว่าแต่ก่อน 200,000 ตอนนี้เหลือ 50,000 แม่น่าสงสารน่าสงสาร ปุ่มกดไม่ได้เฉยทุกคนไอ้ปุ่มโง่ก็ทำให้ฉันดูแย่ทำไม
เออ เนื่องจาก อัพสถานที่ได้แล้วควรจะอัพสวิตช์บ้างนะมีสวิตช์ที่อัพไปเนี่ย switch on
นี่ครับเราสามารถอัพตรงเนี้ยไอ้ storage hub ให้เป็น5ได้แต่ว่าต้องใช้ 2,000 เพชรเลย อะไรกูจะกดได้วะเฮ้ย มึงกดได้ยังพี่
กดไม่ได้
ชิบหายมันกดไม่ได้เว้ย พี่ป้อง พี่ป้อง พี่
เออ
เราได้เพชร 1,000 เม็ดในเวลาไม่ถึง 5 นาทีเลยพี่พี่รู้ป่ะระบบนี้มันเรียกว่าอะไร
ระบบว่าอะไรวะ
Passive income What the fuck พี่ป้อง
อ่า
เน่พี่เราสามารถน่าจะได้กดกันได้แล้วมั้ง พี่เรากดกันไม่ได้เลยพี่ เฮ้ยได้แล้วเว้ย
เมื่อกี้พูดอะไรเหมือนลิ้นพัน
นี่เรากดได้แล้วพี่เรากดได้แล้วนี่สูงสุดไปแล้วพี่
อันนี้ทุกอย่างสุดหมดครับ
สูงสุดไปแล้วนะครับผม
อัพสุดหมดแล้วครับนี่ครับคอมเพรสเซอร์นี่มันคือเครื่องนี้ม่อนนี่คือเครื่องประมวลผล
สรุป คือ ใช่เครื่องประมวลแร่คือมันจะเป็นปั๊มแร่
ดู
อากายเพชร
ใช่มันเป็นปั๊มแร่นี่คือแร่ที่มันเข้าเครื่องมานะครับผมเป็น
ถ้าแบบ มันจะทำให้ทุกอย่างเร็วขึ้นหลายเท่าเลยครับทุกคนดูดิเห็นป่ะลองมองทางขวาดูครับคือแบบเพชรอะเราจะได้ทั้งหมดอะประมาณ1,000 เม็ดอะในเวลาแบบไม่ถึง 5 นาทีทุกคน
นี่ม่อนพี่ว่าเขาทำดีเหมือนกันนะรายละเอียดอะ ดูดิเป็นการลำเลียงเพชรมาจากตรงนี้เลยนะเว้ย
นี่คือการลำเลียงเพชรจากตรงนี้แล้วก็เอาแบบขุดมาใช่ป่ะแล้วก็ลำเลียงมาตรงจุดนี้แล้วก็ตรงนี้ไปต่อสายไฟตรงมาตรงนี้ให้กลายเป็นเครื่องปั๊มเพชรให้กลายเป็นเพชรแล้วก็เพชรก็เก็บใน storage ตรงนี้
ใช่ อืม ใช
นี่ทุกคนโอ้โหเราต้องอินกับแมปเว้ยดู
่
เนี่ยคือแบบ
อืม
นี่นะครับทุกคนครับเป็นไงบ้างครับผมสำหรับเครื่องปั๊มเพชรของเรานะครับนะก็ถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากให้ผมเล่นอะไรพี่ป้องอีกคอมเมนต์ไว้ได้นะครับนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละบาย
นะครับ จัดไป จ้า